ก็ กลับมานะครับ เกาะติดนะครับกับเฉาก๊วยอากงอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะพา ทุกๆคนนะครับไปมีโอกาสได้รู้จักกับเจ้าของกิจการตัวจริงนะครับ ที่เริ่มต้นครั้งแรกนะครับ เราจะพาไปรู้จักกับ เจ้าของตำรับนะครับเฉาก๊วยอากงนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ ตามผมมาติดๆเลยนะครับ หน้าบ้านแล้วนะครับอ้ออากงอยู่บ้านพอดีนะครับ อากงสวัสดีครับ อากง ลองชิมเบิ้ง ให้อากงชิมหน่อย เป็นไงบ้างครับอากง 好吃ปะ好吃อ้าวพูดผิดครับ ภาษาแต้จิ๋ว ต้องเป็น อะไรครับ หอเจี้ย หอเจี้ย หอเจี้ยก็โตชื่อเตียนแมันบ่ กินในหลายเนาะ แต้จิ๋วสลับ จีนกลางด้วยนะครับ อ๋อ กงบอกว่า หอเจี้ย
หอเจ้า
หอเจี้ยครับ หอเจี้ยไหมต้องลองเจี้ยดูนะครับ